หลังจากที่ หายจากอาการโควิด ผมไม่มีอาการเป็นแบบเป็นลองโควิดหรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าก็ได้ลองไปออกกำลังกายแล้วก็กลับมาออกกำลังกายปกติก็ถือว่าค่อนข้าง สมบูรณ์นะสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ก็โชคดีที่ไม่ได้มีอาการลองโควิด
เรายังเฝ้าระวังอยู่ไหมเพราะบางคนอาการลองโควิดมันจะมาหลังจาก3 เดือน4 เดือนหลังจากผ่านไปแล้วอะไร
สัมภาษณ์เสร็จมันก็เหนื่อยแล้วพี่
จริงๆ ตอนนี้ก็แค่พยายามสังเกตตัวเองให้มากครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายเราก็ต้องพยายามดูว่าเฮ้ยเราเหนื่อยผิดปกติไหมหรือว่ามีจังหวะไหนที่มันแบบวืดวืดหรือว่ามันไม่ใช่จังหวะของเราไหมอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามที่จะดูแล้วก็คอยเฝ้าระวังไว้
ผมไม่ร่วงเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้
เวลาจะหมดแล้วขอเข้าเรื่องนี้หน่อย
ครับ
เรื่องแฟน ที่ไปคอมเมนต์
ตอบคอมเมนต์
ตอบคอมเมนต์
เสลอ
ว่าเสลอค่ะ
อ๋อ
เจมมีอะไรจะแบบ
เขาเหมือนเขาโดนโจมตีอะไรอย่างเงี้ยคุยยังไงกัน
ใช่เราได้คุยกับ เขาเรื่องนี้ไหมคะ
ได้คุยกับเขาเรื่องนี้ไหมอะไร
เขา
ก็ได้มีพูดคุยกันบ้างครับ
ยังไงเขาโดนโจมตีหนักเหมือนกัน
คือจริง ๆ ผมว่ามันก็อาจจะเป็นแบบ เป็นความแบบสะสมมาแหละครับหมายถึงว่าสิ่งที่เขาแบบโดนมาอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เข้าใจในฝั่งเขาแล้วก็เราก็บอกว่าเฮ้ยจริง ๆ เราไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้ก็ได้นี่ก็เป็นฝั่งของเรา ซึ่งผมว่าผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันมี สิ่งที่ถูกต้องจริงๆไหมหรือว่าเราควรทำอะไรจริงๆไหมหรือว่าควรนิ่งไปเลย หรือว่าควรตอบโต้บ้าง หรือว่าควรทำอะไรบ้าง อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้เพราะว่า มันคือผมเป็นคนที่อยู่ตรงกลางคือผมก็ตอบแทนไม่ได้
ที่ผ่านมาโฟมเครียดไหมครับ
ผมว่าก็ต้องมีเครียดแหละมันก็ต้องมีเครียดแหละเพราะว่าเหมือนว่าสมมติถ้าเกิดเราเป็นคนปกติแล้วเราก็โดนด่าอยู่ทุกๆวันอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็ต้องมีความเครียดกันบ้างเป็นเรื่องปกติ
ให้กำลังใจเขายังไงบ้างให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ผมก็บอกว่าเออก็ มีให้กำลังใจปกติครับ ก็มีแบบสู้ๆบ้าง แล้วก็พยายามไม่ต้องแบบให้คิดบ้างหรือว่า ปล่อยๆบ้างอะไรเงี้ย
ให้ปล่อยวาง
บั่นทอนเรากับแฟนมากน้อยแค่ไหนคะเรื่องนี้
ผมว่าไม่ได้บั่นทอนผมสักเท่าไหร่นะ ใช่